สวัสดีตอนบ่ายๆครับ พาพี่น้องออกไม้ มาแย่ไข่มดครับมัน
หาแหย่ไข่มด กินแลงก่อน หาไข่มด
ครับ
จุดกินแลงก่อนพี่น้อง
ขึ้นอยากแล้วเนาะไม่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง ไม่ได้แย่โดนหรอ
เขาบ่ล่ะ เขาบ่
เลาะเบิ่งว่ามีไข่ใหญ่บ่เลาะบ้านนี่แหละพี่น้อง
ลองงัวมาเอาน้ำให้งัวก็เลยถือไม้สาวมานำ
เห็นทางหมดพอดีเนาะสแตน
จ้ะ แป๊บแป๊บ
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งต่างประเทศครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆ YouTube
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
ทุกๆท่านครับ
วันนี้สแตนบอต้นกับมาเลาะหาแหย่ไข่มดแดงไปหากินแรงเนาะบอต้นเนาะ
ครับ
นี่นี่ไข่
มาลุ้นนำกันครับว่าสิ ได้ก้อยบ่
คือไข่ใหญ่อยู่เลยล่ะบอต้น
ห้างหักบ่หลายเนาะ
จ้ะ เขาบน นี่ไข่ใหญ่ตกอีกเลย ไข่ใหญ่อยู่
พามาชมบรรยากาศของนาน้ำพี่น้อง บรรยากาศแย่ไข่มดแดง
ไข่ใหญ่
หากินแบบวิถีบ้านเฮา มาลุ้นมาชมนำกันครับว่าสิหมานส่ำใดครับมื้อนี้
อันนี้นะจ๊ะ
อาหารชั้นสูง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะพี่น้องปีละเทื่อเนาะ อู้อู้ไข่
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่พี่น้อง ผู้โคบ
อันนี้ไม่ซาวนี่ มันดีอย่างคือถ้าห้างสูงเฮาก็แย่ได้ถ้าห้างต่ำแย่บ่ได้เด้พี่น้อง
พี่น้องอยากย้อนแสงในเด้อทางนี้พี่น้อง ภาพบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เล่นนำกันครับ ห้างบ่สแตน ห้างซ้ำพี่น้อง ห้างทางในพุ่นเด้
อือฮึ
ห้างนั่นก็ห้าง ห้างเบิดล่ะพี่น้อง
นี่ก็
เทลองเบิ่งดูพี่น้อง สามสี่ห้างน้อย
มีไข่บ่
มีใครบ่ มีใครใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ใหญ่อยู่สแตนห้างบ่หลาย ห้างมันหน่อยเนาะ
กะก้อยหนึ่งเหรอ
ก้อยหนึ่งอยู่นี่ ไข่ใหญ่เติบหลายเติบ น้อง ไข่งามอยู่ห้าสแตน
จ้ะไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ไข่เต็งอยู่
แต่หั่งบ่มี หั่งหน่อย
ห้างแห่งว่าหลาย
นี่
เดี๋ยวเราไปทำกันอีกพี่น้อง
จ้ะหาจนกว่าสิได้ก้อยพุ่นละ น้องเบาต้นนะ
รอบแรกครับ รอบแรกเขาก็ได้หลายเติบ
นี่มีแต่ไข่เป้งๆเลย ขาวจุนพูน
เราเริ่มกันยังเงาพี่น้อง ลมแห้งมานี่ได้ยินเสียงลมแน่แล้วพี่น้อง ความสูง ห่างบ่ ห่างซ้ำพี่น้อง ต้นยอเด้อ บ่ห่างต้นยอ นี่ไข่อยู่ ไข่อยู่ไข่อยู่ ไข่ไง เอาอยู่ ตกลงดินแบบปุกๆเอาอยู่ เอาอยู่ จันเลย ป๊อกป๊อกป๊อกค่อยๆก็ได้โอบเลย ไข่ดกขนาด พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ห้างนี้ไข่ดกขนาดฝน ลง โคบโคบอยู่ดกขนาด ห้างกายอยู่สุดปลายพอดีห้างผล สุดปลายต้นยอ
ยังมีอีกไหมที่ที่นักหนาไม่น้อย
เอาเทลงเบิ่งดูพี่น้องห้างเดียวได้นี่
เดี๋ยว
ห้างเดียวห้าง นี้จะมีไข่เยอะไหม จะเห็นคู่โคบลง
ที่ได้หลายปันใด
ปล่อยแม่เพิ่นไว้ต้นเก่า
สิได้ซ้ำรอบแรกบ่
อู้ ไข่กำลังงามๆ ประมาณซ้ำกันล่ะรอบแรกนี่ ตกออกส่วนหลายบ่พี่น้อง
กองนี่คือ ที่เพิ่นก็ขี่ได้ไหม
ไข่ ไข่เต็งๆ ปล่อยแม่เพิ่นใส่ต้นเพิ่นคือเก่า
สไตล์จะให้ทั้งไข่ ไม่ทั้งไข่ใหญ่มีทั้งไข่น้อยพี่น้อง
ไข่กำลังสิใหญ่พอได้กินอยู่นี่
เออเออ มาเล่น รอบสองพี่น้อง
นี่พี่น้องรอบสอง โอ
หักจนพูน
้ยไข่ ข้างหักบ่หลายเนาะ
ทางเดียว
ข้างเดียวเอาก็จะพอก้อยแล้วพี่น้อง ไปอีกจังหน่อย
ทิ้งหน่อย
ถ้าห้างหลายนี่ข้าวเดียว
พอเดียวแต่ห้างขึ้นหางหน่อยคนก็แย่เขาก็แย่
มีใครบอกพี่น้อง เดินมาแล้ว
อยู่เป็นไงบ่
ยังไงบอก โอ้เดินมาเซล
อืม อืมหอมหอมละ
พี่น้องถอยก่อน แลนมันน้ำเจ้า จะแตนเคาะ
น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ หมายจะเคาะขึ้นเคาะขึ้น
นี่เด้อ แม่นบ่เนี่ยก้อนไม้เสา
อืม มันเป็น แซ่บแซ่บ แซ่บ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 
ต้นต่ำๆพี่น้อง
แซ่บจริงๆสุดอ่ะ เอาได้หรือเปล่านู่นมันอยู่ตรงไหน
ต้นนี้มีแต่หนาม
มันดูในของแท้เบิด
หูมอง ลบขนาดเนาะ
ของที่เขา
เอายาก
เฮ็ดเฮ็ดว่า
เอาได้นี่ขายยากอยู่ต้นนี้ เอาเฮ้พี่น้อง รอบที่สามฮะ ขายใหญ่อยู่สมไข่น้อย แง่มา สามสี่หังเนาะป้าแตน
สี่ห้า
พ่อขายใหญ่อยู่ต้นนี้แหละ เฮ้ยโอ้รอบนี้ได้หลายพี่น้อง รอบนี้อังปัง
มีละ
ต้นนี้ ต้นนี้ ง่ายยาก
มีละ
ต้นบดสูงหักหักเอายากพี่น้อง มีแต่หนาม
เขายาก
เบิ้งพี่น้องรอบนี้ อังปังเลยรอบนี้พี่น้อง เบิ่งไข่ งามขนาดเลยรอบนี้ รอบที่ สามบ่รอบสาม โอ้รอบนี้ ทำสองรอบ ทั้งสองรอบรวมกันเอาเฉพาะก้อยแล้วพี่น้อง ไปงามๆเลย หั่งหมกใหญ่ครับ ไข่น้อยพี่น้องแถวนี้
นี่เตทาง
มีแต่หั่งเนาะหั่งหลาย ไข่น้อยเขาเจ้าก็บ่ค่อยแย่
ต้นมัน
หั่งมันเลยเหลือ
พ่อเขาบ่นี่
ไปเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง เนาะเทรอบที่สี่
ซีหรอบอก
ที่ละ มีไข่ใหญ่ผสมอยู่ ผสมเอาหั่งนั่นบ่ต้นนั้นต้นเก่า
จ้ะ
หลายเติบอยู่ไข่ใหญ่ก็ สมสารพี่น้อง
น้ำมัน อืมกดออก
พี่น้องรอบสี่เฮา ไข่ใหญ่ๆผสมไข่น้อยนำ เอารอบนี้ก็หลายเติบพี่น้อง เติมกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็พักค่อยได้ละ เต็งๆงามๆเลยพี่น้อง
พอแล้วจ้าพี่น้อง
พักก้อยแล้วเนาะสแตน
น่ะได้ถ้วย ถ้วยน้อยหนึ่งแล้วเนาะว่าต้นเนาะ ได้
ไข่ไข่งามเลย
แล้วแรงแล้วพี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าสแตนมาหามาแย่คำๆเนาะบ่ต้นเนาะเพราะแย่
ครับ
เสาเก้าโมงเนี่ยอู้ฮ้อนแห้งสแตนไปไม่ไหว
แดดอ่อนเขาออกมาหากิน
แล้วสแตนยันเป็นลมแดดสแตนก็เลยมาหา คำๆเนาะบ่ต้นเนาะก็ได้อยู่ได้พอก้อยพอได้ปนอยู่เนาะบ่ต้นสแตนบ่ต้นกะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งต่างประเทศด้วยค่ะที่เขามารับชมคลิปสแตนบ่ต้นคลิปนี้สแตนบ่ต้นกับกาเข้ามาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปว่าสแตนมาต้นจะหายังพี่น้องเบิ่งจ้า
ไป กลับบ้าน
ไง ต้นมะม่วงทราย เนาะ